ย่างเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่า
จะพามาเยี่ยมชมฟาร์มเห็ด
โรงเห็ดเปิดไว้อยู่ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ คุณตุ๊กเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดตั้งมาแล้ว 6 ปีครับ
พอหยอดเชื้อแล้วค่ะ ค่อยเสียมาบ่มแบบนี้พี่ ได้พอเส้นใยเต็มเขาก็เอาไปเปิดถังไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้านางรมก็ประมาณ 30 มื้อถึง 40 มื้อค่อยออกดอกค่ะเตาก็ที่หนึ่งเพิ่มค่ะ
อืม เพาะเห็ดหลายชนิดเช่นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม
ผักแล้วก็หนูก็เลี้ยงไส้เดือน
เห็ดขอนขาว เห็ดเป๋าฮื้อ
ไส้เดือนเขาก็เอาขี้ปุ๋ยขี้กระเดียนเนี่ยปุ๋ยหมักเนี่ยขี้ก้อนเห็ดหมดอายุนะพี่ โอ้ยยังไม่ได้หาหน้ามากินหานะกลับไปกลับมาวันนี้แหละ ถ้าเห็ดบ่โดนน้ำเลยก็บ่ดี ถ้าหดเฉียงเฉียงไม่ให้เห็ดเข้าหน้าก้อนไงเยอะ
โรงเพาะเห็ดมี 16 โรงใหญ่และ
อะไรบ่มีคนกิน
5 โรงเล็ก
บ่กินคนนี้ วัยรุ่นเขาก็กิน
ช่วงที่ผลผลิตเห็ดออกมาเยอะๆ ขายเห็ดได้วันละ 20,000 กันเลยทีเดียวครับ
หมูทอดเออกิน
นอกจากนั้นยังมีรายได้จากการขายก้อนเชื้อเห็ดอีกต่างหากครับ
ทอดเป็นหน่อไม้หน่อไม้สด เส้นได้เดินเต็มเขาค่อยเปิดมันปะ
อืมครับ
เนี่ย ถ้าแผงนี่ประมาณ3,000
ปัญหาอุปสรรคก็มีอยู่บ้างครับ
3,000 ก้อน
ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาอากาศร้อนจัด
อันนี้ก็เป็นก้อนที่เปลี่ยนกับเปลี่ยนใช่ค่ะ
ทำให้เชื้อเห็ดเดินไม่ดี
สลับไป อันนี้เป็นเห็ดเป๋า
คุณตุ๊กก็ได้
อันนี้ก็
ลงก้อนเห็ดใหม่แทนรุ่นเก่าที่เสียหายนะครับ
มันก็สิหลายรุ่นไล่กันเพราะว่าก้อนที่เฮ็ดพฤษภามันตายเบิดก็ต้องเอามาลี้ไหมเลยพี่ เอามาลี้ไหมมันก็คิดว่าอีก2 อาทิตย์เห็ดก็สิออกหลายขึ้น เพราะว่ามันเหมือนถ้าอันนี้ก็อีก2 อาทิตย์ที่ได้เปิด
เสียดายที่เรามาเยี่ยมฟาร์มในตอนบ่ายนะครับ
มันก็แบบนี้แหละ
ทางฟาร์มเก็บเกี่ยวเห็ดไปเรียบร้อยแล้วเราก็เลยไม่เห็นดอกเห็ดในโรงเห็ด
ลูกอันไม่ค่ะ ค่ะนี่หนูเก็บ ใส่ถุงไว้นะ ก้อนหิน ลุงเสน่ห์ลูก โอ้เขาหดน้ำอยู่แล้ว
เนี่ย ยาวเท่าไหร่
18 เมตร อันนี้เป็นเห็ดนางรม ดีปะ งานวนไปวนมา
ผู้รับซื้อเห็ดมีทั้งคนในชัยภูมิและคนจากต่างจังหวัดนะครับ มารับซื้อที่ฟาร์ม ก็นับว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณคุณตุ๊กมากที่อนุญาตให้เยี่ยมชมฟาร์มในครั้งนี้ ขอบคุณมากนะครับ